ขอบคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณสมาชิกช่องเพื่อนหนุนใจ นะครับ แล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญทุกคน ที่มีส่วนร่วม นะครับทำให้ช่องเพื่อนหนุนใจวันนี้มีผู้ชมหรือยอดวิวกว่า หนึ่งล้านครั้ง นะครับ ในระยะเวลาที่ผ่านมา เราก็เริ่มต้นจากเนื้อหาเพื่อส่งเสริมสุขภาวะ สนับสนุนการฟื้นฟู นะครับ ให้กับ ผู้อยู่กับอาการทางจิตเวช นะครับ ก็สามารถมาเรียนรู้ได้ใน playlist กอไก่นะครับ เข้าใจจิตเวช และหลังจากนั้นเราก็ได้ ผลิต playlist ชุดที่สองนะครับ ชุดขอไข่ ก็คือการฟื้นคืนสู่สุขภาวะด้วยจุดแข็งนะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่บอบช้ำทางจิตใจ หรือต้องการฟื้นฟูตนเองจากอาการทางจิตเวชนะครับ ได้เข้ามาเรียนรู้การฟื้นฟูที่เป็นรูปแบบมาตรฐานใช้ได้ผลทั่วโลกนะครับ แล้วก็หลักสูตรที่สาม หลักสูตรคอควาย นั่นคือหลักสูตรจิตอาสาสำหรับผู้ดูแลสำหรับผู้สนใจที่อยากทำงานจิตอาสาเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ที่อยู่กับอาการทางจิตเวช นะครับ นั่นคืองานที่เราทำให้กับสังคมในปีแรกของการทำช่องเพื่อนหนุนใจ ส่วนในปีที่สองนั้น เราก็ขยับมานะครับในเรื่องของสุขภาพจิตที่ดี ไม่ว่าจะเป็น playlist ลมหายใจแห่งความสุขนะครับ playlist เบิกบานกับการตื่นรู้ รวมไปถึง playlist ยิ้มยาวยั่งยืน ซึ่งได้นำมงคล สามสิบแปด ประการ ที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสสอนไว้มาพูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆ แบ่งปันร่วมกันนะครับ แล้วในปีที่สาม จนก้าวสู่ปีที่สี่ ในตอนนี้เราก็ทำเรื่องของการ ส่งเสริมกำลังใจแรงใจสำหรับคนสู้ชีวิตนะครับ พัฒนาตนเอง ส่งเสริมสุขภาพจิตดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ช่องเพื่อนหนุนใจเดินทางมาถึง หนึ่ง ล้านวิวในวันนี้ ก็เป็นเพราะ ผู้ชมผู้ฟังสมาชิกผู้สนับสนุน นะครับ รวมไปถึง แขกรับเชิญคนสำคัญทุกๆคนนะครับ ที่มีส่วนร่วมในการแบ่งปัน เรื่องราวดีๆ เรื่องราวพลังใจ แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต นะครับ จนทำให้เรามาถึงวันนี้ได้ ส่วนสำหรับเพื่อนผู้ผลิตรายการด้วยกันผมก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็อยากจะแบ่งปันว่า ในการเปลี่ยนแปลงของช่องที่มันมียอด เอ่อวิวสูงขึ้นมาได้นั้น ช่องเพื่อนหนุนใจก็อาศัยคลิป short นะครับ ลงคลิป short เนี่ยมันสั้นๆ เข้าถึงผู้คนได้จำนวนมากต่อครั้งนะครับ นั่นเป็นข้อที่หนึ่งคือใช้คลิป short นะครับ ก็แบ่งปัน การทำช่องกับเพื่อนๆ และข้อที่สองก็คือเราลงคลิป ต่อเนื่องนะครับ วันหนึ่งเนี่ยหลายๆคลิป นะครับ อย่างเช่นช่วงหกเดือนหลังมาเนี่ยยอดวิว ห้าหก แสนวิวเนี่ยเพราะว่าเราลงคลิปช็อตวันหนึ่งบางวัน หกคลิปเจ็ดคลิป ต่อเนื่องกันนะครับ ทุกๆวัน นะครับ แล้วข้อที่สามที่อยากจะแบ่งปันก็คือว่า การทำงานที่ต่อเนื่อง ลงคลิปทุกวันนั้นยืนยันว่า ทำให้ช่องมียอดวิวเพิ่มได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนคลิปช็อตนั้นก็จะช่วยเรื่องผู้ติดตาม ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้บุญที่เราทำมา ร่วมกันนะครับ ทั้งผมและผู้ชมผู้ฟังผู้ติดตามผู้สนับสนุน แขกรับเชิญทุกท่านนะครับ หนุนส่งให้ นะครับ มีความสุขความสำเร็จในสิ่งดีงามที่มุ่งหมายไว้ก้าวข้ามพ้นทุกอุปสรรค มีความสุขสดชื่นอยู่กับปัจจุบันทุกๆท่านครับ